ขอสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับ ย่ำค่ำธรรมะวันนี้ <coughs> จะมาพูดถึงเรื่องสมาธิต่อนะครับ สมาธิตรงนี้ทุกคนควรจะถึงนะครับ ถ้าอยาก เห็นทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าพูดถึงว่าทุกข์เท่านั้นเกิดอยู่ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป คือมันต้องไม่มีอะไรเสียก่อน ก็คือว่างนั่นเอง มันคือต้องเริ่มจากความว่าง ความไม่มีอะไรเสียก่อน คุณถึงจะเห็นนะครับ การทำสมาธิตรงนี้ก็คือการหยุดทุกสิ่ง เริ่มจากหยุดที่ใจเราก่อน หยุดการปรุงแต่งของจิต ทำสมาธิเข้าไปลึกๆนะ เข้าไปจนมันหยุดมันหายเงียบไปเลยนะ วันนั้นผมมันก็หายเงียบไปเฉยเลย แต่พอมันได้สติกลับมาปุ๊บ กาลเวลาก็เดินเลย ตอนมันเงียบหายไปนี่ก็คือมันไม่มีเวลา ไม่มีเราอะ ออกไปนอกเวลาเลยก็ว่าได้ อากาลิโกอะไรนั่นแหละ ไม่มีเวลา พอ มีสติปุ๊บ ก็คือจิตนั่นแหละ สติก็คือจิตตัวเดียวกันนั่นแหละ มันก็จะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นตามกาลเวลาที่เปลี่ยนไป กาลเวลาเดินไปจิตของเราก็หนักขึ้นหนักขึ้น ที่มันหนักขึ้นก็เพราะว่ามันมี หลายสิ่งหลายอย่างมารวมกันน่ะ เป็นพวกสัญญาเวทนาอะไรนั่นแหละ พอมัน จบ เป็นจิตแล้วเนี่ย มันจะมีน้ำหนักสังขารทั้งหลายเป็นของหนักที่พระพุทธเจ้าพูดนั่นแหละ ตอนมันหนักขึ้นตอนแรกๆมันจะเป็น หนืดๆเหนียวๆนวงๆ ความหนักของมันน่ะนะ แต่พอมัน รู้สึกตัวออกมาถึงลมเนี่ย ลมนี่เป็นธาตุนะ เป็นธาตุที่อยู่บนโลกเนี่ย น้ำหนักมากเลยนะ ลมเนี่ยนะ มีน้ำหนักมาก พอๆกับ พวก ดินน้ำลมไฟเงี้ยหนักหมดแหละ ที่ประกอบเป็นร่างกายของเราเนี่ยนะ ไอ้ที่เป็นความรู้สึกตัวเป็นรู้ว่าคำว่าลมเนี่ย ที่เราสมมุติให้ธาตุตรงเนี้ยว่าลมเนี่ย เราสมมุติว่าชื่อมันลม ใช่ป่ะ ความจริงมันไม่มีชื่อหรอก มันเป็น อันเนี้ย แล้วแต่ใครจะตั้งชื่อให้มัน แต่คนไทยตั้งชื่อให้มันว่าลม คำว่าลมเนี่ยจิตมันสำเร็จไปแล้วหนึ่งรอบนะ เนี่ยคือการ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยหนึ่งรอบของวัฏฏะ ที่เรามีความรู้สึกว่า ลม นี่แหละ คือหนึ่งรอบของวัฏฏะละครับ จะสุติปบาทอะไรนั่นน่ะที่เขาพระเขาพูดกันน่ะผมไม่รู้หรอกภาษาบาลี แต่คนส่วนมากจะมาคิดเอาเนี่ยรอบผัสสะข้างนอกเนี่ย เช่น มีความโมโหโกธามีความ ทุกข์อย่างนั้นทุกข์อย่างนี้เนี่ยบอกว่าหนึ่งรอบอันนี้ มันด้านนอกแล้วครับนอกมากเลย ถ้าจริงๆอ่ะ มันต้อง เป็นของ จิตนู่น จิตที่มันรับรู้ว่า อะไรอะไรตามสมมุติปุ๊บ จบปุ๊บเนี่ยนั่นแหละหนึ่งรอบ อย่างเช่นผมจะพูดอะไรออกไปเนี่ย จิตมันสำเร็จไปแล้วนะ มันครบรอบของมันไปแล้วนะ ที่ผมจะพูดอยู่เนี่ยจิตมันสำเร็จไปนานแล้วนะกว่ามันจะ บังคับให้เส้นประสาทต่างๆเนี่ย บังคับให้กำบังลมเป่งออกมาบังคับให้เอ็นตรง คอตรงกกลิ้นตรงลิ้นเรากระดกไปทางไหนมาไหนเนี่ยช้ามากเลยนะ กว่ามันจะ ออกมาเป็นคำพูดสื่อกันอย่างเงี้ยช้ามาก ผมเห็นแล้วว่าจิตมันสำเร็จเป็นนานแล้วแล้วความจริงอ่ะ คนเราอ่ะถ้าถึงตรงจิตนั้นแล้วไม่จำเป็นต้องใช้เสียงพูดกันเลยนะ การใช้เสียงพูดกันนี่มันเป็นการฝืนธรรมชาติของจิตแล้วนะ ความจริงมันต้องสื่อกันด้านจิตได้แล้วคนเราถ้าฝึกถึงตอนนั้นน่ะนะตรงนั้นน่ะ เพราะมันเร็วมาก ความสำเร็จของจิตอ่ะมันไม่สำเร็จออกมาเป็นความคิดตามสมมุติหรอก ตามสมมุตินี่มันเป็น รอบนอกอยู่เหมือนกันแหละแต่การสื่อสารกันนั้นมันรู้เองเห็นเองมันรู้เองของมันอ่ะ อย่างคน บางครั้งนี่เรามองหน้าคนนี้เรารู้เลยว่าเขาคิดอะไรอย่างเงี้ยก็จิตตรงนั้นแหละมันจะรู้ คนเราทุกวันนี้นะโอ้แค่มองหน้าก็รู้เลยว่ามันไม่มีความสุขกัน เพราะว่าจิตไม่ได้อยู่กับ ตัวไม่ได้อยู่กับ ภายในอ่ะ อยู่แต่ข้างนอกทั้งนั้นเลยยิ่งคนไทยเนี่ย วุ่นวายมากเลยจิตใจนะ เห็นแล้วนี่สงสารเลยอะ พูดจริงๆมันร้อน ร้อนมาก ร้อนนี่ไม่ใช่อากาศนะ ใจคน ใจคนร้อนมากเลยคนไทย ถ้าเราไปบางสถานที่นะ บางสถานที่นี่ มันจะเย็นเลยนะ คนที่ เขาเย็นน่ะ ผมเคยไปพม่านะ มันก็เย็นอ่ะ บางสถานที่คนเขาเย็น คนเขา ปกติ ไม่มีอะไรในใจมาก ไม่เหมือนคนไทยนะ <coughs> มองหน้ากันก็ไม่ได้นะ พูดคุยอะไรกับใครนี่ต้องระวังอย่างเงี้ย ไม่เป็น ปกติเท่าไหร่ ความเป็นปกติก็คือเราคุยกันแบบ ธรรมดาธรรมดาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเย็น มันออกทางใบหน้าผิวพรรณเหมือนกันนะ จิตใจเนี่ย มันมีอิทธิพลมาอย่างนี้แหละ ทีนี้ผม พูดถึงตรงที่มัน หนักขึ้นหนักขึ้นออกมาออกมาจนถึงธาตุข้างนอกเนี่ย ว่ามันหนักขนาดไหน นี่แหละมันทุกข์มากเลย มันทุกข์ตั้งแต่รู้ว่าจิตสังขารมันหนักแล้วแหละ ตรงนั้นแหละ โอ้โห ผมนี่ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย มันมีความทุกข์ตรงที่ว่า แม้แต่ความคิดที่เป็นนามธรรมน่ะ เรายังหนักเลยอะ เรายังแบก เรายังลากเลยอะ ทำให้สติเราช้า อืดอาด หนัก ไม่ว่างมั่ง ทำให้สติเรานี่ต้องมาอยู่กับ จิตสังขารน่ะ ตรงนั้นน่ะ ผม ไม่รู้จัก ธรรมะนะ ผมก็ไปคุยกับ พระท่านนั้นท่านนี้คุยให้หลายๆอาจารย์ฟังอ่ะ ว่าทุกข์ของผมอ่ะไม่ใช่ทุกข์ที่ใจทุกข์ที่ไอ้นี่นะ ผมทุกข์ที่นู่น ที่ จิตมันเกิดอ่ะ พอเกิดปุ๊บเนี่ย มันก็ลากหนืดหนักขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละคือความทุกข์ของผม ทุกข์ของผมทุกข์เพราะจิตมันเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย การมีอยู่ ของจิตอย่างเงี้ย ผมก็พูดให้หลายๆอาจารย์ฟัง ผมก็ ไม่มีใคร ให้คำชี้แนะอะไรผมเลย ฟังอย่างเดียว เพราะว่าทุกพระก็มาเอาทุกข์แต่ข้างนอกกัน ทุกข์ข้างนอกคือทุกข์ใจทุกข์อะไรพวกเนี้ย เจ็บป่วยไม่สบายใจไม่ได้สมหวังอะไรพวกนี้แหละ คือทุกข์ของ พระท่าน มีอยู่ ท่านหนึ่งผมไปทำสังฆทานกับท่าน ท่านก็พูดเรื่องสมาธิให้ท่านฟัง ผมก็พูดไปพูดไปบอกว่าเนี่ยผมทำสมาธิเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไม่เห็นมีปัญญาเลย ไม่เห็น เกิดปัญญาตรงไหนเลย ผมพูดอย่างเงี้ย ท่านก็บอกว่า ก็การดูเฉยๆนั่นแหละปัญญา เท่านี้แหละ ผมก็อึ้งเลย เอ๊ะ การดูเฉยๆเป็นปัญญาตรงไหนวะ ท่านก็ลุกเดินไป ผมกลับมาบ้าน ผมก็มาพิจารณา ก็มาฟังพระเทศน์มั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเทศน์มาเป็นอาการของจิตทั้งนั้น มาตั้งชื่อให้มันดังนั้น แต่แขนงออกมาจากจิตสังขาร การปรุงแต่งของจิตทั้งนั้น โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เองความจริงน่ะ มันก็ การดูเฉยๆนั่นแหละเป็นปัญญา แต่เราจะออกจาก จิตสังขารได้ยังไง ผมก็ยังหาอยู่ว่าจะออกด้วยวิธีไหน ผมก็หยุดไว้ก่อนยังไม่ได้ปฏิบัติอีกเลยนะ เอาไว้คลิปหน้าเราค่อยมาเสวนาเรื่อง ธรรมะกันต่อแล้วกันนะครับ ใครมีปัญหาอะไรหรืออยากแนะนำอะไรผมก็เชิญได้ตามสบายนะครับ ผมรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ เพราะว่าผมเองก็ เคยเห็นมาอย่างนี้รู้มาอย่างนี้แต่ยังไม่รู้จักวิธีออกจาก ทุกข์นะครับ ผมก็ อยากออกทุกข์เหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับ แต่รอโอกาสและเวลาที่เหมาะสมก่อนตอนนี้ยัง ไปไม่ได้ <laughs> ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม